สวัสดีครับคุณพี่กนกกรครับ
น้องแสกมาแล้ว
ลมเย็นเยือกเลยดูฟังดูสิ ไม่อยากขึ้นไปเลย
เดี๋ยววางไอ้นี่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงขึ้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ ดูนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย ขึ้นไปเลยดังดีนักขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ท้าทายท้าทาย มาออกมาครับออกมาครับ ท้าทาย ท้าทายเหรือครับ ท้าทายน้องวัดนะครับ ท้าทายเหรือครับ
ขึ้นมาขนลุกเลย นะขนลุกหมดเลย เห็นไหมข้างในไม่เข้าไปนะเขาเผาอยู่นะหรอ
ใช่เขายังยังมันมันมัน
กินไหมยังอยู่เลย
มันมีเชื้อโรคนะครับเขาเผาไปเมื่อตอนประมาณห้าโมงเย็นนี้เองครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นโควิดมาเดี๋ยวลำบากอีก
เฮ้ย
วัด มึงไปนั่งประวิตรบอกอยากเห็นมึงว่ะ
เห็นผมทำไมไม่เอา
เนี่ยนั่งตรงเนี้ย
น่ากลัว น้าหลองไป
มึงทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ
น้าหลองโหอายุเยอะกว่าผม ผมยังเด็กอยู่
กูตายทีหลังมึง
ไม่ได้ ไปลุยอ่าเดี๋ยวให้น้าหลองนั่งข้างหน้านะ หน้าที่เขาเผาวันนี้นะจ๊ะ น้าหลองระวังนะ เฮ้ยน้าหลอง
มาครับ
เรียกด้วย
แบกศพยังแบกมาแล้ว
สปลเขาอยู่ไกลด้วย
เฮ้ย
สปลอยู่ไกลด้วย
สปลคืออะไรวะ
สับเปลือ
เขาเลยไม่ได้เปิดให้
สปลอยู่คืออะไรเขาเรียกอะไรสปล
สับเปลือสับเปลืออยู่ไกล
ฮะ สับปะเลออ๋อสปลไอเรียกเพราะเลยสปล
ใช่ อ่าใช่ อ่าฝากเลยนะจะแชร์กำลังใจให้พวกเราหน่อยนะพี่นะ เดี๋ยว
เสียงอะไรวะ
เดี๋ยวน้าหลองได้ยินเสียงอะไร
เดี๋ยวมีกลิ่นด้วย
ฮะ
มีกลิ่นด้วย
มีกลิ่นเหรอเดี๋ยวนะ
เออมามึงมาใกล้ๆ
เฮ้ย เชี่ยใครรู้อะไรวะด้านในอ่ะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ ฟังนะครับ ฟังนะครับ
ฟังเอานะพี่นะฟังเอานะเดี๋ยวผมจะให้ไปดูใกล้ๆนะพี่นะ แล้วลองล็อกคอขา
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ยแล้วลองไฟ
ใครวะ
ไฟเดี๋ยวนะ
ใครวะ
สปลไม่อยู่นะพี่นะสปลไม่อยู่นะ
ลูกเพจบอกไปนั่งคู่กันเลย
โหไปนั่งคู่กันเลย มืดจัง
ขอฆ่าเชื้อครับ
ฆ่าเชื้อให้ลองฆ่าเชื้อก่อนนะ เพราะว่า เศร้าจังอยู่ข้างใน น้องเห็นตีนคนละเฮ้ย
เฮ้ย
ทางบิงโกไลท์บอกเห็นตีนคน
จริงๆอ่ะโอ้โหขนลุกเลย
เอาละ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 เล่นละเล่นละ
ขนลุกเลย
ขนลุกเลยนะลองขนลุกเลยนะพี่นะทางบิงโกไลท์บอกว่าเห็นตีนคนนะนายตรงไหน เห็นเท้านะเห็นเท้าตรงไหน
มาครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เขาบอกจริงนี่มาดูดิจริงอยู่ข้างในเขาบอกว่าอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้นะพี่นะเข้าไม่ได้
มาครับ อย่างนี้มาเขย่าหน่อยครับ มาเขย่าอีกทีครับ
เฮ้ย
กูเองปอกโดน
โจ น้าหลอง
ปอกโดน
อ่ะสองน้าหลองเดินนะเขาบอกจริง
ตกใจตกใจ
จริงใครเห็นไล่แคปไปนะพี่
หลอกเขาไว้ฉีดศพนะน่ะ
อ้าว
เฮ้ย
น้าหลองเขาไว้ฉีดศพ
เออไม่เป็นไร
สู้ๆเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับพี่ก้อนหินครับขอบคุณครับพี่
ขอให้มีความสุขนะครับก้อนหินครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ข้างล่างล่ะพี่วัดเอ้ยข้างล่าง
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ น้าหลอง
มีกลิ่น มีกลิ่น
เขาบอกว่าทางเก้าอี้ข้างล่างนะทางเก้าอี้สีน้ำเงินข้างล่างเห็นเท้าคนเห็นเท้านะ
เอา
เดี๋ยวนะทางมิงโกไรเห็นนะพี่นะ
ตรงไหนแน่ครับ
เดี๋ยวนะผมเห็น ไปนั่งคู่
ไป
เดี๋ยวนะ
ไปทางล่าง เดี๋ยวไปลุยทางล่าง เดี๋ยวไปลุยทางล่างครับ
วอขอสั่งการหน่อยอ๋อเขาบอกว่า เป็นกำลังใจให้ นั่งคู่กัน ที่พี่นั่งแหละเฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะทางบีโกไรบอกเนี่ยเห็นไหม นี่
เห็นจริงๆอ่ะ
นี่
ขอเรือดำน้ำสองลำครับ
ไม่ขออย่างนี้ก็พอแล้วเฟอร์รี่ อ่ะ หมดอยู่แล้วละให้นั่งคู่เอาได้ครับได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวขอญาตกลางขาก่อน หลอกทำไมไปอ่ะ
ปิดสิ เราต้องปิดผีจะมาไง อย่าไปเปิด
เปิดมาให้เห็นหน้าเห็นตาหน่อย อ่ะเฮ้ย
กูลองมึงกูลองมึงบอกกูบอกกู
โถ่เฮ้ย โถ่
กูลองกูลอง
โอ้ยโอ้ย
กูลอง
โอ้ยตกใจหมดเลยโอ้ย
กูลอง ว่ามึงจะกลัวไหมฝันอ่อนไหม
โอ้ มีฝันอ่อนได้ไงอ่ะ
ฮะ
พอภูเผาเมื่อเย็นนี้
กูกิน
โอ้ไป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 เนี่ยไม่เอาไม่เอา
กินไม่เอาแล้วครับ คล้ายๆกลิ่นฟันไฟครับฝันแล้วก็กลิ่นเหม็นครับ
โอ้ยเล่นตกใจเลยใจหายวีบเลย เล่นผมก็ใจหายนะหลองครับนะหลองสู้ๆค่ะขอบคุณครับพี่ชานิดาครับ ขอบคุณครับ
มา เราลอง
เนี่ยกินกินฟันไฟใหม่ครับ
กินกินฟันไฟครับผมผมไม่ผมไม่อยากไปไปยุ่งนะครับฟันไฟ เดี๋ยวเชื้อโรคเชื้อโรคเยอะครับเดี๋ยวผมต้องไป <laughs> นอนโรงพยาบาลอีกไม่ไม่ไม่อยากไปแล้ว
กินมาข้างนอกเลยนะหลอง
อืม
ออกมาแล้ว
เขาเพิ่งเผาไปเมื่อตอนห้าโมงนี้ครับ คือเรามาแล้วคือเราต้องทำครับ มาไกล นี่นะครับเป็นองค์ซุย องค์ซุยนะครับ
แล้วก็
นี่ครับรอรอเผานะครับ
แล้วลอง รอรออันนี้อันนี้เก็บไว้นานแล้ว
อันนี้อันนี้รอนะครับ
อันนี้เก็บไว้นานแล้ว
ดูก็ปงอนิจจังกันไปด้วยนะครับ จะยากดีมีจนอะไรก็ผลสุดท้ายก็อยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ยดูครับ ดูกันนะครับ
น้าหลองเขาบอกว่าสบรเขาบอกว่าข้างใต้ เขาบอกว่า
ฮะ
อย่าไปเล่นมากเพราะว่า มันแรง
ดูนะครับ
เอาวอป่ะ
เอามาครับเอาถือวอดินำหน้าต้องถือวอด้วย ขอบคุณครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับ
นี่น้าหลองนี่ต้องมาแก้บนด้วยหรืออะไรหัวขาดด้วย นี่ หัวขาดหมดเลย
ผีกัดหัวขาดเนี่ย
ใช่น่าจะเป็นผีกัดหัวขาด
ดูนะครับ แรงหรือไม่แรงดูนะครับกัดขาดหมดเลยครับเสียนเสียนพระ
นี่นะ เราไม่ได้โกหกนะพี่นะเพิ่งเผาไปจริงๆห้าโมง
นี่นะครับเพิ่งเผาไปเมื่อตอนห้าโมงนะครับ ดูดูนะครับ ผมไม่ได้โกหกนะครับเฮ้ยตรงนี้ที่ฝังศพเปล่าวะ
เฮ้ย
กูจะขึ้นไปเหยียบไป
อย่าไปเหยียบ
ขึ้นไปเหยียบ
ป่าช้า บริเวณนี้เป็นป่าช้าหมดเลยนะพี่นะ
คือ เป็นป่าช้าหมดเลยนะครับดูนะครับ
เป็นป่าช้าหมดเลยนะ
เนี่ยนูนๆเนี่ยคือคือ เดี๋ยวกลัวขึ้นไปเหยียบซะแล้วครับเนี่ย ขอโทษนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ ไม่ต้องตามผมไปนะครับตามน้องวัดไปนะครับ ดูนะครับ
เนี่ยนะหลองเนี่ย
ใครจะต้องการบอกนะครับสวยมากครับจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่าวันวาเลนไทน์ครับ ใครต้องการไหมครับวันวาเลนไทน์ครับ
นี่นี่นะหลอง เนี่ยศพแล้วตีเนี่ย
ดูนะครับเดี๋ยวจะมีศพโบราณนะครับ
แต่ผมไม่ได้ขอกุญแจไว้เขาไม่ให้เขา
คือเขาไม่ให้เข้านะครับเดี๋ยวผมจะให้จะให้ดูครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าครับมีสี่ศพอะ
อยู่ข้างในนู่นนู่นนู่น
เป็นเป็นศพโบราณนะครับ
นี่อยู่ข้างในเห็นปะ
ดูนะครับส่องให้เขาเห็น ส่องให้เขาดู
อยู่ข้างใน
ดูนะครับใครเห็นครับคือเราไม่ได้เอากุญแจไว้เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวตั้งสติก่อนสตาร์ทก่อนนะครับ
นี่นี่เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นศพเปล่านู่น ด้านในนะครับ
นู่นนะครับ อยู่ด้านในนะครับ คือเราเสียดายเหลือเกินไม่ได้เอากุญแจไว้นะครับ
มานะลองส่องให้เขาดู
ดูนะครับ มึงทำไมต้องหนีกู้ด้วยล่ะ
หนีไม่เอาน่ากลัวที่เนี่ย
ดูนะครับเป็นเป็นศพโบราณนะครับเห็นไหมครับตรง
เฮ้ย
เฮ้ยหมาหอน เห็นไหมครับตรงควายผมเลยครับเนี่ยตรงตรงวงกลมเลยครับอยู่ตรงนั้นเลยครับ เขาจะเก็บไว้ทั้งหมดสี่ศพนะครับเป็นศพโบราณนะครับ คือผมไม่อยากจะไปยุ่งไปก้าวก่ายเขาเขาบอก ไม่ให้กุญแจไว้ คือเขาไม่ให้นะครับ สวรเหรอเขาเรียกสบเลอ
สบรสบรสบร
เรียกสะเพาะอะไรสวรกูก็งงเลยสวร
อยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
อืม
ฝั่งนี้ฝั่งเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าช่องเก็บ
นี่นะไปครับ ช่องเก็บนะครับดูนะครับเนี่ย เป็นสี่ศพนะครับคือศพโบราณนะครับ คนโบราณนะพูดง่ายๆครับคนโบราณเขาไม่ได้เผาเขาจะ เขาเขาเจอเหรอ
ใช่ใช่
เขาขุดเจอครับขุดเจอที่เออ
คือว่าเขาบอกว่ามีเขาบอกว่ามีอะไรให้ขึ้นบนบนเมนหรือว่าบนโบสถ์อย่างเดียว
อ๋อ
ก่อนที่เราจะมาถ่ายทำนะเขาบอกให้ขึ้นบอกว่าไม่ให้ไปยุ่ง
โอ้โหไอร้อนออกมาอยู่เลยไอร้อนร้อนมากครับเนี่ยตรงนี้ไอไอร้อนคือเขาเผาศพอยู่นะครับ คือไอร้อนออกมามากผมเหือดพังเลย คือมีการเผาศพอยู่นะครับเดี๋ยวตอนเช้าก็คงจะมาเขาเรียกว่ากลับชาติเนาะมาเก็บกระดูกกัน เขาเรียกว่ากลับชาติใช่ไหม
ใช่ใช่
กลับชาติ
เรา ดูแล้วเราเดินไปทั้งวัดเลยเนี่ยเพราะว่า
ดูนะครับ เนี่ย
เนี่ยกินอายังอยู่เลย
กลิ่นไอร้อนยังอยู่นะครับคือเดี๋ยวตอนเช้าเขาจะมาเก็บกระดูก
งวดหน้าน่าจะให้พี่ศักดิ์เข้ามานอนในโรงนะอาจจะมาขอหลวงพ่อว่าเข้ามานอนเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ขอไว้ แล้วก็ เฮ้ย
ผมมาดูให้มาดูก็เพื่อปลงอนิจจังกันนะครับ ไม่ได้คือมาลบหลู่หรืออะไรกันนะครับ ทุกคนต้องมาอยู่ตรงสถานที่แห่งนี้กันทุกคนนะครับดูนะครับ
นี่ครับ ศาลาสอง เฮ้ย
ศาลาสองมีสองศาลานะครับที่นี่ครับ
มีสาม
นะ
มีสามแต่
สามเหรอ
สามสามแต่ศาลาหนึ่งเราไม่ได้ขอไว้
อ๋อ ดูนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรวะเสียงไอ้คนเดินวะ
อะไรวะ
ตรงไหนวะ
เฮ้ยหมา
หมาหอนนะครับฟังเสียงนะครับ
หมามาแล้วเหรอ
ฟังเสียงหมาหอนนะครับ ฟังเสียงนะครับ ฟังนะครับ เงียบ
ไปไปดูเข้าอีกศาลานึงก่อน หมดเวลา
เดี๋ยวผมจะให้มาดูอีกศาลาหนึ่งครับ อุ้ย
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
อันนี้มีมีถึงสองโรงนะครับ
ตกใจเลยอ่ะ เดี๋ยวนะตกใจเลยพี่
ตรงนี้ก็คงจะไม่มีงานเนาะเพราะว่าเห็นบอกว่า ศาลาโน้นเขาเผา เผาเอาศาลาโน้นเผาไป แล้วไปเปิดของเขาทำไมดู
เฮ้ อ้าว
ดู
อือหือกิน
กลิ่นเหม็นมากครับยังยังมีกลิ่นอยู่ครับ แสดงว่าทำความสะอาดไม่เกลี้ยงครับ ขอข้อรอครับส่งข่าวไปถึงขอข้อรอด้วยนะครับ
อันนี้มีศพก็ไม่รู้อันหลอง
ฮะ
อันเนี้ย อันเนี้ย อันหลองเปิดเดี๋ยว
มึงก็เปิดสิมึงอยู่หน้ามึงจะมาให้กูเปิด
ยังไม่รู้ว่ามีศพหรือเปล่า
อืม
ให้ลูกเพจดูแล้วกันผมไม่ดู เฮ้ยมันแน่นว่ะ เฮ้ยที่มีแน่นอนว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยน้าหลองเปิดเถอะ
อะไรวะ
มีแน่นอนว่ะเอ้าน้าหลอง
ใครอยากดูมั้งครับใครอยากดูมั้งครับ
เดี๋ยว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 น้าหลองเปิดเลยมีแน่นอนว่ะผมว่า เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ถามเขาเลยนะ มีป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีใครอยู่ไหมครับ
เดี๋ยว
มีใครอยู่ไหมครับไม่มีเสียงตอบครับแสดงว่าไม่มีใครอยู่ครับ
เฮ้ย
ดูนะครับ
เอ้ยไม่มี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 โอ้โหตกใจ
จ๊ะเอ๋ไม่มีจริงๆครับเพราะเขาไม่ได้ตอบออกมานะครับ
ตกใจตกใจนึกว่ามีนะ
กลิ่นกลิ่นแรงมากดู
กินแรงนะพี่นะที่นี่นะ อือหือ งวดหน้าจะให้พี่ศักดิ์มานอนนะครับ มือไม่ว่าง มือไม่ว่างหัวใจทานข้าวอยู่
ไปครับ
อะไร
ไม่ไม่มีใครอยู่นะครับผมเคาะแล้วเขาไม่ไม่ตอบออกมาเขาไม่ตอบออกมาแสดงว่าไม่มีใครอยู่นะครับ
ไม่ตอบไม่ตอบนะ เฮ้ย
เสียงอะไรวะ ยังจะมีเสียงทักอีกแน่
ลงใหญ่ไง
ไม่เอานะครับ
ลงใหญ่
ผมชอบเห็นจะจะจังๆนะครับ ถ้าจะมาก็แกกก็แกกผมไม่ชอบนะครับ
ลงใหญ่เนี่ยนะหรอ
ออกมาทักน้องวัดหน่อยเถอะครับ ออกมาครับ ผมไม่ชอบนะครับก็แกกก็แกกอย่างนี้
แต่ว่าใจเย็นๆฮ่าฮ่า น่าจะเป็นโรงใหญ่นะหรอเสียง
อืม
โรงใหญ่
เรามาสร้างสรรค์เราไม่ได้มาทำลายของเขานะครับดูนะครับเรามาสร้างสรรค์ มา
เฮ้ย
เพื่อให้ใคร คนในครอบครัวเดียวกับเรารู้นะครับนี่แหละ
เสียงใครเดินวะ
บั้นปลายชีวิตของคนเราต้องมาอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับ
วันนี้วาเลนไทน์แล้วผมไม่ยะไว้ว่างไอ้สัตว์
ไอสัตว์มึงจะเอาไหมดอกไม้เดี๋ยวกูจะให้มึง วันวาเลนไทน์กูเจอไว้แล้ว
เดี๋ยวให้คนเดียว
เออ เดี๋ยวจะเอาให้
เดี๋ยว
เอาแบบสวยๆเลยไหม
พี่เจี๊ยบเจอตรงรถเลย เดี๋ยวแล้วหรอ
ยังจะมีเสียงอยู่ทางบนอยู่ครับ ไอ้วัด
ฮะ
คล้ายๆมีคนเดินอยู่ทางบนว่ะ
ใช่ใช่ใช่เสียงมันคนเดิน
ไปดูใหม่ไปดูใหม่
ดูนะพี่นะดูนะ
สอเขารอป่ะ
เราก็รอกลับบ้านไปแล้ว
ฮะ
เราก็รอกลับบ้านไปแล้ว
ใครวะ ไปดูให้ทั่วเลย
เป็นฟันไฟดิ
เนี่ยเห็นคล้ายๆยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
บริเวณนี้นะ
เออ ไปไหนวะ
มีถาดรองน้ำเหลืองอยู่นู่นน่ะ
ฮะ
ถาดรองน้ำเหลือง นั่นน่ะ
ไหน
เนี่ย ถาดรองน้ำเหลืองใช่
ใช่เหรอ อืม
ใต้ลง
ที่วางดอกไม้จันทร์เปล่า เราอย่าไปหลอกเขาดิ
นี่ไง
ฮะ
อ๋อมันอยู่ข้างในนี่หว่านี่ถาดรองถาดวางนี่
เอออันนี้คือถาด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ข้างใน
เออ ใครเดินอยู่ตะกี้นี่มายืนอยู่ตรงตรงทางบันไดนะครับ ใครครับ ใครครับ ไปออกไปทางโน้นลงมานี่ดูให้รอบเราเห็นเราต้องดู เราต้องดู มาแอบอยู่แถวนี้ไหมครับ แอบอยู่ไหมครับ
เดี๋ยว เหมือนประตูมันจะเปิดได้เปิดไม่ได้นี่เปิดได้ปะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาล็อกไว้ เราไม่ได้ขอ
อย่าไปอย่าไปเปิดมันมันมีกลิ่น ไอ้สักเอาไหมครับอันนี้สวยงามครับสักครับ ดูครับพรุ่งนี้เอาไปให้แฟนไหมครับ
วันวาเลนไทน์นะพี่ศักดิ์
สักเอาไหมครับ
เจ้าเยี่ยมมาแล้ว รถไฟแรงเงียบแล้ว
ดูนะครับ เสียงนก แฝกมาร้อง
งงอ่ะ ฮะ
ไปดูนะครับ
ขอต้องขอก่อน ลูกหลานต้องขอ สวัสดีเลยลูกหลานนะ แล้วหลอกที่ตรงนี้
เออที่รถเบนซ์เลย
ที่รถเบนซ์
ใครได้อะไรจากรถรถเบนซ์มั่งยังครับ เปอร์โยไม่มีนะครับ เปอร์โยมีไหม
ไอ้สักชอบราชรถก็เคย ฮะ